กินปลาทูวันนี้ฝนไม่ตกเราออกไปเล่นนอกบ้านได้ <c oughs> นี่เลียน,นแบบพระโคตะกินเลี้ยงเสียงไทยผลการเกษตรในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาะขวัญจะไม่เนี่ใช่ครับถ้าแก่นแก้วกินปลาทูแสดงว่าฝนไม่ตกถ้ากินอาหารเมร็ดลมจะแรงแต่ถ้ากินชานมไข่มุกฝนตกหนักเลยครับบ้าแล้วแมวที่ไหนมันจะกินชานมไข่มุกแล้วพิธีเสียงไทยนี่ได้ผลจริงจริงเหรอคะปู่ นี่เป็นพิธีโบราณเที่ยวไว้สร้างขวัญและกำลังใจให้เกษตรกรนะจริงๆพระราชพิธีนี้หายไปนานแล้วนะแต่ในหลวงรัชกาลที่9ท่านเห็นว่าเป็นพิธีสําคัญเพราะเมืองไทยเป็นเมืองเกษตรกรรมก็เลยลื้อฟื้นขึ้นมาในวันนั้นก็จะมีการทําขวัญเมล็ดพันธุ์ต่างๆและมีพระราชพิธีจรดพระดังขันแรกนาะขวัญเป็นการเริ่มต้นไถนาหวานเมล็ดข้าวเพื่อเป็นขวัญกําลังใจให้เกษตรกร และไม่ใช่แค่พระราชพิธีโบราณเท่านั้นนะที่พระองค์ทรงอนุรักษ์ไว้พระองค์ยังทรงสนับสนุนการอนุรักษ์มรดกของแผ่นดินด้วยละมรดกของแผ่นดินอะไรบ้างล่ะคะตะวันแกะแก้วเป็นอะไรไม่รู้ไปดูกันเร็ววัดราชบุรณะ จังหว ah. ัดพระนครศรีอยุธยาพุทธศักราชสอง0ัห้ร้หัวทองทั้งนั้นเลยพอพออยู่แค่นั้นเลยอย่าเข้ามาใกล้นี่ใช่สมบัติที่ลงหนังสือพิมพ์ว่าพวกโจรมันมาขโมยวันก่อนหรือเปล่าพี่ผมเห็นลงข่าวมีดาบมีท้องเพียบเลยใช่ดีนะที่ตำรวจจับไว้ได้ก่อน ไม่งั้นสมบัติชาติหายหมดแล้วหลังจากวันนั้นเจ้าหน้าที่กรมศิลป์เขาก็มาขุดเพิ่มนะนี่เป็นอาทิตย์แล้วนะพ่งนี้ก็อาจจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วละ่ะแล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนหล่ะคะก่อ,อไปสถานีตำรวจก่อนแล้วค่อยส่งต่อให้กรมศิลป์ไปเก็บรักษาอนุรักษ์ไว้นะ่ะเฮ้ยเก็บทำไมเล่าผมว่า,าไปขายแล้วเอาเงินไปทำอย่างอื่นไม่เป็นประโยชน์กว่าเหรอนี่แหละประโยชน์ที่วัดค่าไม่ได้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ในหลวงท่านก็จะเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองด้วยท่านน่ะทรงอนุรักษ์มรดกนี้ไว้ให้คนรุ่นหลังทำไมเราต้องไปอนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังด้วยล่ะพี่ก็เพราะนี่คือมรดกที่สำคัญของชาติเราเนอะสิของพวกนี้จะช่วยให้เราเข้าใจรากเหง้าของตัวเองว่าเราเป็นใครมีที่มายังไงจะได้พัฒนาและเติบโตต่อไปได้อย่างมั่นคงเอาไปไปไป,ไปได้แล้ว๋ยวรถมารับแล้ว อ้าไปไหนกันมาล่ะเนี่ยนี่ตะวันเราเห็นเขาส้มแซมพระปรางเมื่อหลายปีก่อนวันนี้เพิ่งรู้ว่าเขาส้มทำไมก็ส้มเพื่อให้มันแข็งแรงอยู่ไปน,น,นานๆคนรุ่นหลังจะได้ชมความสวยเหมือนที่พวกเรานั่งมองตอนนี้ไงอืมใช่แล้วละ่ะในหลวงราชการที่เก้าท่านเคยมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้นะท่านว่าเรื่องโบราณสถานนั้นเป็นเกียรติของชาติอิฐเก,าเก,าเกา่าๆแผ่นเดียวก็มีค่า ควรจะช่วยกันรักษาไว้ถ้าเราขาดสุขโขทยัยอยุทยาและกรุงเทพแล้วประเทศไทยก็ไม่มีความหมายและท่านก็ได้รับการถวายพระราชสบัญญาพระบิดาแห่งการอนุรักษ์มรดกไทยด้วยนะหนูอยากให้มรดกของแผ่นดินไทยอยู่คู่เมืองไทยไปนานๆเลยค่ะวันนี้ได้รู้ว่าในหลวงรัชกาลที่9ทรงรื้อฟื้นประเพณีโบราณ และอนุรักษ์มรดกของชาติไทยมากมายเพื่อให้คนไทยทุกคนได้เติบโตขึ้นอย่างไม่ลืมรากเงาทางวัฒนธรรมของตนเองจะได้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังต่อไป มีครูเยอะก็ให้งานเยอะมีครูเยอะๆนี่ไม่ดีเลยนะครับโอ้ว่าโชคดีแค่ไหนแล้วทีม e ่มีครูรู้ไหมว่าโรงเรียนที่อยู่ไกลๆอย่างบนดอยหรือแนวชายแดดเนี่ยบางโรงเรียนมีครูแค่คนเดียวเองนะครูใหญ่ไปทำอะไรบนนั้นครับเดี๋ยวตกนะครับโรงเรียนเราเนั่ที่จะมีครูน้อยก็ไม่เป็นไรแล้วว่าครูใหญ่จะไม่ดีจะไม่ดีครับ